บทที่ 351 รอยประทับพลังสายเลือดไลเกอร์ แมวใหญ่กล่าว ถ้าไปราชสำนักบรรพชนเจ้าจะตกเป็นเป้าหมายและเป็นอันตรายมาก ข้าควรคอยปกป้องเจ้านี่คือคำมั่นสัญญาของเราที่มีต่อเจ้า ถังซานโบกมือและกล่าว ในเมื่อข้ากล้าไปแสดงว่าข้าย่อมมีความมั่นใจในระดับหนึ่งว่าสามารถป้องกันตัวเองได้ เจ้าวางใจได้ แต่ปัญหาของเจ้าต้องได้รับการแก้ไขโดยเร็วที่สุด ตอนนี้เจ้าเป็นจุดสูงสุดของระดับ 9 ข้ารู้สึกได้ว่าเจ้าได้ระงับฐานการฝึกฝนจนแทบจะไม่สามารถระงับได้แล้ว หากไม่สามารถระงับได้มันจะไม่ใช่ทะลวงแต่เป็นการระเบิด แต่ในทางกลับกันยิ่งเจ้าอยู่ใกล้ขอบเขตนั้นมากเท่าไหร่ พลังสายเลือดยิ่งถูกบีบอัดมากขึ้นเท่านั้น เมื่อหลอมรวมสายเลือดผลลัพธ์ก็จะยิ่งดีขึ้น และสามารถรักษาพลังได้มากขึ้นดังนั้นข้าจึงไม่รีบร้อนที่จะหลอมรวมสายเลือดของเจ้า อย่างไรก็ตามมันไม่สามารถล่าช้าได้เป็นเวลานาน สำหรับข้าข้าไม่ต้องการให้เจ้ามาปกป้องจนกว่าเจ้าจะไปถึงระดับเทพ และก่อนถึงระดับเทพสายเลือดของพวกเจ้าต้องไม่ถูกเปิดเผย เพื่อไม่ให้ถูกเผ่าอสูรสิงโตและเผ่าอสูรพยัคฆ์ค้นพบ เมื่อถูกค้นพบพวกเจ้าอาจถูกนำกลับไปเป็นหนูทดลอง หรือว่าเจ้าอยากเป็นพ่อพันธุ์ มุมปากของแมวใหญ่กระตุกและกล่าว เป็นไปไม่ได้ลูกแมวน้อยต้องฆ่าข้าแน่ข้าไม่กล้าหรอก ถังซานยิ้มและกล่าว จริงหรือแววตาของเจ้าเหมือนโหยหาอยู่หน่อยๆ แมวใหญ่ตกใจ เจ้าอย่าพูดเหลวไหลลูกแมวน้อยหูตาไวมากแถมเจ้าอารมณ์เจ้าห้ามพูดแบบนี้ต่อหน้านางเด็ดขาด ถังซานกล่าว หือข้าแค่ล้อเล่นพรุ่งนี้ข้าจะหลอมรวมสายเลือดให้เจ้า ตามการประเมินของข้าหลังจากหลอมรวมระดับฐานการฝึกฝนของเจ้าจะเหลือประมาณ 30-40% ซึ่งน่าจะเป็นระดับ 6 ถึงระดับ 7 ในกระบวนการฟื้นตัวเจ้าควรศึกษาเพิ่มเติมว่าสายเลือดใหม่นี้สามารถมอบพลังใดให้กับเจ้า ต่อไปเมื่อกลายเป็นเทพสายเลือดไลเกอร์ที่หลอมรวมจะมีความหมายสำหรับข้ามาก ได้ข้าจะทำตามคำแนะนำของเจ้า หลังจากไขปัญหาคาใจแล้วแมวใหญ่ก็แสดงความตื่นเต้นและมันก็ตั้งหน้าตั้งตารอสายเลือดไลเกอร์หลังจากการหลอมรวม ดีงั้นเจ้ากลับไปพักผ่อนก่อนข้าจะกลับแล้วอีกประมาณ1 สัปดาห์ข้าจะไปราชสำนัก ก่อนหน้านั้นข้าจะช่วยเจ้าหลอมรวมสายเลือดและฟื้นฟูฐานการฝึกฝนให้มากที่สุด ถังซานกล่าวอำลาอสูรไลเกอร์ดาบเทวะและกลับมายังที่พักของเขาผ่านรูปแบบวงเวทเคลื่อนย้าย เขายังมีสิ่งสำคัญที่ต้องทำในวันนี้ เขากำลังจะไปราชสำนักในอีกไม่นานและเขาต้องเสริมกำลังให้ดียิ่งขึ้นไปอีก ใช่วันนี้เขาพร้อมที่จะหลอมรวมพลังสายเลือดไลเกอร์อย่างแท้จริงแล้ว ในทุกวันที่เขาทำการหลอมรวมเลือดให้กับเผ่าอสูรไลเกอร์เนื่องจากอสูรไลเกอร์เหล่านี้อ่อนแอมาก เขาจึงไม่สามารถกลืนกินพลังสายเลือดจากพวกมันมากเกินไป แต่ทุกครั้งที่หลอมรวมสายเลือดเขาจะกลืนกินพลังสายเลือดจากอสูรไลเกอร์ตัวละนิดตัวละหน่อย หากสะสมไปเรื่อยๆก็สามารถไปถึงระดับ 8 ได้ในที่สุด ถังซานยังคงตั้งตารอครอบครองพลังสายเลือดอันดับแรก อีกหนึ่งสายเลือดซึ่งนั่นจะทำให้ความแข็งแกร่งของเขาก้าวกระโดด เขาได้ทะลวงทักษะเสวียนเทียนขั้น 8 แล้ว เพื่อหลีกเลี่ยงการไปถึงขั้น 9 อย่างรวดเร็ว เขาต้องยับยั้งและบีบอัดพลังซึ่งการดำเนินการดังกล่าวไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะไม่ส่งผลกับการสร้างรอยประทับพลังสายเลือด แม้แต่อสูรไลเกอร์ดาบเทวะหรือแมวใหญ่ยังรอคอยการหลอมรวมสายเลือดไลเกอร์ถึงขนาดนี้ แล้วทำไมถังซานถึงจะไม่ตั้งตารออย่างนั้นหรือ เมื่อกลับถึงบ้านก็ค่ำแล้ว ข้างนอกเงียบมากถังซานจึงตั้งใจฟังเพียงเพื่อจะได้ยินการหายใจที่มั่นคงของพวกพ้องในระหว่างการทำสมาธิของพวกเขา ในช่วงเดือนนี้การฝึกฝนของสมาชิกอีก 4 คนในทีมเช็คไม่ได้พัฒนาขึ้นมากนัก อันที่จริงมันก็เป็นเรื่องปกติ เนื่องจากพวกเขาได้พัฒนาอย่างต่อเนื่องมาก่อนหน้านี้ ในช่วง1 เดือนที่ผ่านมาทำให้พวกเขาได้เข้าใจและซึมซับประสบการณ์ที่ได้รับจากการเข้าร่วมการต่อสู้แบบทีม10 รอบในสนามกีฬาอย่างแท้จริง และเพื่อให้เข้าใจความสามารถของตนเองมากขึ้นพวกเขาจึงไม่เร่งพัฒนาฐานการฝึกฝน ถังซานนั่งสมาธิอยู่บนเตียงหลับตาลงและโคจรพลังเสวียนเทียนไปทั่วร่างกายของเขา ในตำแหน่งท้องน้อยรอยประทับพลังสายเลือดแต่ละรอยประทับเปล่งประกายระยิบระยับ หากไม่พิจารณาว่ารอยประทับจิ้งจอกสวรรค์เป็นเพียงระดับ 6 จะเห็นว่าออร่าที่มันเปล่งออกมานั้นเจิดจ้าที่สุด และการสร้างรอยประทับพลังสายเลือดอื่นๆจะต้องก่อตัวขึ้นต่อหน้ามัน จากนั้นก็เป็นรอยประทับพลังสายเลือดนกยูงระดับ 8 ซึ่งเป็นรอยประทับพลังสายเลือดที่แข็งแกร่งที่สุดของถังซาน จากนั้นเป็นวายุพักปีกทองระดับ 8 การบิดเบือนเวลาระดับ 7 คชสารระดับ 8 จักรพรรดิเงินครามระดับ 8 และหมาป่าวายุระดับ 8 ในบรรดารอยประทับพลังสายเลือดทั้ง 7 นี้ รอยประทับที่อ่อนแอที่สุดคือหมาป่าวายุ ซึ่งเปล่งประกายสีน้ำเงินอย่างไม่ต้องสงสัย แม้ว่าจักรพรรดิเงินครามจะไม่แข็งแกร่งพอในตอนนี้ แต่ถ้าถังซานยังคงสะสมต่อไปหลังจากหลอมรวมพลังชีวิตของพืชที่หลากหลาย มันก็สามารถไปถึงสายเลือดอันดับ 3 ได้ มีเพียงหมาป่าวายุเท่านั้นที่เป็นสายเลือดอันดับ 4 สายเลือดอันดับ 4 แม้จะมีฐานการฝึกฝนระดับ 8 ก็ไร้ประโยชน์มากขึ้นเรื่อยๆ และสามารถใช้เป็นที่กำบังได้เท่านั้น ปัญหาเดียวของถังซานคือการปกปิดทักษะหลายอย่างของเขา แต่หลังจากที่รอยประทับพลังสายเลือดหมาป่าวายุพัฒนาขึ้น เขาได้พิจารณาถึงข้ออ้างในการกลายพันธุ์เพื่อเปลี่ยนแปลงมัน ท้ายที่สุดการเปลี่ยนไลเกอร์ยังคงมีสายเลือดของอสูรพยัคฆ์ด้วยการควบคุมพลังสายเลือดในปัจจุบัน เขาสามารถปกปิดมันได้ ตราบใดที่ไม่ใช่คนที่คุ้นเคยกับเขาโดยเฉพาะ จะไม่พบพิรุธแน่นอนยิ่งมีค้อนทะลวงสวรรค์เป็นอาวุธ จึงไม่ง่ายเลยที่จะเห็นพลังสายเลือดที่อยู่ภายใน ถังซานระดมพลังจิตวิญญาณของเขาและค่อยๆชักนำรอยประทับพลังสายเลือดไลเกอร์เข้ามาใกล้รอยประทับพลังสายเลือดหมาป่าวายุ เมื่อรอยประทับพลังสายเลือดไลเกอร์สีทองคำขาวเพิ่งจะสัมผัสกับรอยประทับพลังสายเลือดหมาป่าวายุ ทันใดนั้นรอยประทับหมาป่าวายุก็เปล่งประกายขึ้น และมีแนวโน้มที่จะตอบโต้ อย่างไรก็ตามเกือบจะในทันทีที่ออร่าสีน้ำเงินเปล่งประกายออกจากรอยประทับหมาป่าวายุ มันก็เริ่มสลายไปต่อหน้ารอยประทับไลเกอร์สีทองคำขาว ใช่มันสลายไปอย่างสมบูรณ์ สิ่งนี้ทำให้ถังซานอดไม่ได้ที่จะนึกถึงฉากที่เกิดจากเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์สีทองของซงจุนโฮเป็นครั้งแรก ส่วนที่ทรงพลังที่สุดของเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์สีทองคือความสามารถในการสลายและกลืนกินพลังสายเลือดของศัตรู และในขณะนี้ดูเหมือนการเปลี่ยนไลเกอร์จะมีทักษะนี้เช่นกันและยังทรงพลังยิ่งกว่า จากนั้นรอยประทับพลังสายเลือดหมาป่าวายุที่อยู่ข้างหน้าก็ไม่มีการต่อต้าน มันกลืนกินรอยประทับหมาป่าวายุและรอยประทับหมาป่าวายุที่สลายไปก็เป็นเหมือนเชื้อเพลิงให้กับรอยประทับไลเกอร์สีทองคำขาวทำให้ออร่าสีทองคำขาวสว่างขึ้นในทันที หลังจากนั้นสถานการณ์ที่แม้แต่ถังซานก็ไม่คาดคิดได้เกิดขึ้น หลังจากที่รอยประทับหมาป่าวายุหายไป รอยประทับไลเกอร์ได้เข้ายึดครองใจกลางในตำแหน่งท้องน้อยของถังซาน แต่ออร่าสีทองคำขาวที่เปล่งออกมานั้นไม่ได้บรรจบกันและควบแน่นแต่ขยายออกไปด้านนอก และมีแนวโน้มที่จะเติมตำแหน่งท้องน้อยของถังซาน มันเอาแต่ใจขนาดนั้นเลยเหรอ ทันทีที่ความคิดนี้เกิดขึ้นในจิตใต้สำนึกของถังซาน รอยประทับไลเกอร์ก็กลายเป็นเปลวเพลิงสีทองคำขาวและระเบิดออกมาทันที สิ่งแรกที่ต้องต้านรับความรุนแรงคือรอยประทับคชสารที่ใกล้ที่สุด นั่นคือการเปลี่ยนคชสารระดับ 8 เชียวนะ แต่ทันทีที่มันสัมผัสเปลวเพลิงสีทองคำขาวมันก็เริ่มสลายไปในทันที จากนั้นถังซานก็รู้สึกว่าถูกตัดขาดจากรอยประทับคชสาร รอยประทับพลังสายเลือดไลเกอร์ไม่พอใจเพียงแค่การกลืนกินรอยประทับพลังสายเลือดหมาป่าวายุ เลยต้องกลืนกินรอยประทับอื่นเพื่อครอบครองตำแหน่งท้องน้อย ในขณะนี้ถังซานมั่นใจว่าสายเลือดไลเกอร์นี้เป็นสายเลือดอันดับแรกอย่างแน่นอน เพราะรอยประทับพลังสายเลือดจิ้งจอกสวรรค์เคยนำความรู้สึกเอาแต่ใจแบบนี้มาให้เขาเช่นกัน หลังจากพบว่ามีบางอย่างผิดปกติถังซานก็ควบคุมรอยประทับที่เหลืออยู่ในร่างกายของเขาทันที รอยประทับจักรพรรดิเงินครามถอยกลับอย่างรวดเร็ว และด้วยความแข็งแกร่งของมันเห็นได้ชัดว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะต่อสู้กับรอยประทับไลเกอร์ที่ยึดครองอยู่ใจกลางตำแหน่งท้องน้อย มีเพียงรอยประทับจิ้งจอกสวรรค์ระดับ 6 แต่อันดับสูงเท่านั้นที่เปล่งออร่าสีขาวออกมาทันที บทที่ 352 รอยประทับไลเกอร์ที่เอาแต่ใจ ในตำแหน่งท้องน้อยดวงตาแนวตั้งค่อยๆเปิดออกและออร่าของรอยประทับจิ้งจอกสวรรค์ก็พุ่งออกมา ปกคลุมเปลวเพลิงสีทองคำขาวของรอยประทับไลเกอร์ทันที ทันใดนั้นเปลวเพลิงสีทองคำขาวก็หยุดนิ่ง ถังซานไม่รู้ว่าทำไมแม้ว่ามันจะเป็นสายเลือดอันดับแรกเช่นเดียวกัน แต่รอยประทับพลังสายเลือดอันดับแรกอื่นๆก็อิจฉารอยประทับพลังสายเลือดจิ้งจอกสวรรค์มาก และการขยายตัวของเปลวเพลิงสีทองคำขาวก็หยุดลงกระทันหัน จากนั้นรอยประทับนกยูงก็ปะทุออร่าสีเงินออกมา ปิดผนึกพื้นที่และปิดผนึกเปลวเพลิงสีทองคำขาวทั้งหมดที่ยังคงต้องการครอบครองตำแหน่งอื่นไว้ในทันที มีเพียงรอยประทับคชสารที่น่าสงสารเท่านั้นที่ถูกเปลวเพลิงสีทองคำขาวกลืนกินเข้าไป ซึ่งเห็นได้ชัดว่ารอยประทับที่เหลือรอดจากการกลืนกินอย่างหวุดหวิด ถังซานอดไม่ได้ที่จะรู้สึกแปลกใจเขาให้มันกลืนกินแค่หนึ่งรอยประทับ แต่มันกลับกลืนกินไปสองรอยประทับ คราวนี้จึงเหลือตำแหน่งว่างเพิ่มอีกหนึ่ง โชคดีที่รอยประทับพลังสายเลือดจิ้งจอกสวรรค์ นกยูงเวลาวายุพักปีกทองนั้นแข็งแกร่งพอไม่เช่นนั้นเขาคงได้ตกใจจริงใจจริง แม้ว่ารอยประทับการบิดเบือนเวลาจะเป็นสายเลือดอันดับสอง แต่ก็เห็นได้ชัดว่าไม่กลัวเปลวเพลิงของรอยประทับไลเกอร์ ด้วยออร่าบิดเบี้ยวเปล่งประกายอยู่รอบๆรอยประทับแม้แต่ออร่าสีทองคำขาวก็ไม่สามารถเข้าถึงได้ และถึงแม้รอยประทับวายุพักปีกทองจะกลัวนิดหน่อย แต่ก็เคลื่อนไหวได้รวดเร็วและมันถอยออกห่างทันที ควบคู่ไปกับจิตใต้สำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของถังซานที่ฟื้นตัวอย่างต่อเนื่อง ซึ่งไม่เหมือนในตอนแรกจึงไม่มีปัญหาในการควบคุมรอยประทับที่สำคัญหลายตำแหน่ง หลังจากที่รอยประทับไลเกอร์กลืนกินรอยประทับคชสารแล้ว มันก็ควบคุมเปลวเพลิงสีทองคำขาวให้มาบรรจบกันภายในใจกลางตำแหน่งท้องน้อย อย่างไรก็ตามรอยประทับไลเกอร์ยังคงไม่พอใจและยังคงเดินหน้าต่อไป เพื่อกลืนกินรอยประทับจักรพรรดิเงินครามกับรอยประทับวายุพักปีกทอง และเข้ากดดันรอยประทับการบิดเบือนเวลา และในที่สุดก็หยุดลงต่อหน้ารอยแยกช่องว่างมิติของรอยประทับนกยูง และออร่าสีทองคำขาวเหมือนดาวขนาดใหญ่ในตำแหน่งท้องน้อยของถังซาน ก็ค่อยๆสงบลง ในเวลานี้เปลวเพลิงสีทองคำขาวของรอยประทับไลเกอร์นั้นไม่ได้อ่อนไปกว่าออร่าสีเงินสว่างของรอยประทับนกยูง แม้ว่าตำแหน่งท้องน้อยของถังซานจะขาดพลังของรอยประทับพลังสายเลือดระดับ 8 ไป2สายเลือด แต่ความแข็งแกร่งของพลังเสวียนเทียนในตำแหน่งท้องน้อยก็เพิ่มขึ้นอย่างมาก การมีรอยประทับพลังสายเลือดอันดับแรก3สายเลือด ควบคู่ไปกับพลังสายเลือดอันดับ2 2สายเลือด และพลังสายเลือดอันดับ3 1สายเลือด ทำให้ความแข็งแกร่งของถังซานอยู่ในระดับที่สูงกว่าเดิมอย่างแน่นอน ถังซานรับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นหลังจากการหลอมรวมรอยประทับพลังสายเลือดไลเกอร์ และพบว่าพลังของเขาไม่ได้ลดลงจากการสลายไปของรอยประทับพลังสายเลือดคชสาร ไม่ต้องสงสัยเลยว่ารอยประทับพลังสายเลือดไลเกอร์มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างมากกับการเปลี่ยนแปลงเรื่องนี้ ทักษะที่สำคัญที่สุดในการเปลี่ยนไลเกอร์ควรเป็นการกลืนกิน สิ่งนี้มาจากทักษะเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์สีทองคำขาว ส่วนประสิทธิภาพในการกลืนกินของเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์สีทองคำขาวควรจะมากกว่าเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์สีทอง สำหรับผลเพิ่มเติมนั้นจะต้องประเมินผ่านการต่อสู้จริง ซึ่งอาจต้องใช้เวลาสักระยะเพื่อทดลอง แต่สิ่งที่ถังซานรู้สึกได้อย่างชัดเจนก็คือ ออร่าพลังสายเลือดโดยรวมของเขาแข็งแกร่งและมีแรงกดดันมากขึ้น อสูรสิงโตและอสูรพยัคฆ์ทั้งคู่เป็นราชาแห่งอสูรดุร้าย และการหลอมรวมสายเลือดทั้งสองเข้าด้วยกันจะต้องทรงพลังยิ่งกว่าเดิม จากมุมมองนี้เป็นไปได้ว่าในอนาคตอสูรในเผ่าไลเกอร์ทั้งหมดอาจไปถึงระดับราชาอสูรด้วยเลือดบริสุทธิ์นี้ แม้ว่าอสูรไลเกอร์ดาบเทวะจะต้องฟื้นฟูระดับฐานการฝึกฝนใหม่ แต่มันต้องไปถึงจุดสูงสุดระดับ9ดั้งเดิมได้อย่างรวดเร็วแน่นอน กล่าวอีกนัยหนึ่งถ้าเขามีสายเลือดไลเกอร์อย่างน้อยหนึ่งตัวที่สามารถไปถึงระดับ9ได้ จะเป็นการดีกว่าที่จะไปถึงการเปลี่ยนไลเกอร์ระดับ9โดยเร็วที่สุด ขั้นตอนต่อไปคือการนั่งสมาธิและทำให้มันมั่นคง กระบวนการนี้ผ่านไปเพียงชั่วข้ามคืนเท่านั้น เมื่อถังซานตื่นจากการทำสมาธิในวันรุ่งขึ้น เขาก็พบว่าเสื้อผ้าของเขายืดออกไปเล็กน้อย ความสูงของเขาเพิ่มขึ้น 5 เซนติเมตร กล้ามเนื้อของเขาแข็งแรงขึ้นมีออร่าสีทองคำขาวจางๆไหลอยู่ใต้ผิวหนังของเขาและร่างกายทั้งหมดดูเหมือนจะมีพลังไม่สิ้นสุด นอกจากนี้สายเลือดอันดับแรกเช่นการเปลี่ยนจิ้งจอกสวรรค์นำทักษะเนตรวิญญาณจิ้งจอกมาสู่เขาซึ่งทำให้พลังจิตวิญญาณเพิ่มขึ้น ในขณะที่การเปลี่ยนนกยูงนำทักษะบิดอวกาศมาให้เขาทำให้เขาควบคุมรอยแยกช่องว่างมิติได้ แต่การเปลี่ยนไลเกอร์นั้นแตกต่างกัน มันนำมาซึ่งการปรับปรุงสมรรถภาพทางกายโดยรวม ในที่สุดปัญหาความแข็งแกร่งทางกายภาพที่คอยรบกวนถังซานมาโดยตลอดก็ได้รับการแก้ไข พลังเสวียนเทียนในร่างกายของเขาเพิ่มขึ้นอย่างไม่ลดละ ถังซานรู้สึกได้ชัดเจนว่าเส้นชีพจรของเขาขยายและแข็งแรงขึ้น สามารถเก็บพลังงานได้มากขึ้นฐานการฝึกฝนของเขาดูเหมือนจะไปถึงกลางระดับ 8 ซึ่งแสดงว่าความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นมาก ในที่สุดการทำงานหนักในช่วงที่ผ่านมาก็ไม่สูญเปล่า รอยยิ้มจางๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าของถังซาน ถังซานล้างหน้าและเปิดประตู เมื่อเขาเดินออกจากห้องไปเขาก็บังเอิญไปเจอติงไปที่เดินผ่านมา ไปทานอาหารเช้ากันเถอะเสี่ยวถัง ติงไปกล่าวด้วยรอยยิ้มเขาเพิ่งพูดจบประโยคทันใดนั้นเขาก็ก้าวถอยหลังโดยสัญชาตญาณ เสี่ยวถังเจ้าเปลี่ยนไป เขาจ้องไปที่ถังซานถังซานยิ้มให้เขาและมีออร่าสีทองจางๆเปล่งประกายในดวงตาของเขา ทันใดนั้นติงไปรู้สึกราวกับว่าร่างกายของเขาถูกจู่โจมอย่างรุนแรง เขากรีดร้องและถอยห่างออกไปอย่างรวดเร็ว ถึงกับใช้การเคลื่อนไหวดั่งเงาพรายวิ่งไปรอบๆ ในขณะนั้นเขารู้สึกถึงพลังอันรุนแรงที่ไม่มีใครเทียบได้พุ่งเข้าปะทะใบหน้า ราวกับว่าอสูรกายขนาดยักษ์กำลังกระหายเลือดและอยากกลืนกินผู้คน ถังซานหัวเราะและลดออร่าของเขา ติงไปครอบครองการเปลี่ยนจิ้งจอกสวรรค์ ซึ่งมีการรับรู้ได้รวดเร็วณตอนนี้ติงไปสัมผัสได้ถึงออร่าการเปลี่ยนไลเกอร์ที่เขาเพิ่งหลอมรวมเข้าด้วยกัน เพราะเขาเพิ่งปรับตัวจึงปิดบังไว้ได้ไม่ดี เกิดอะไรขึ้นกับเจ้า ติงไปถามอย่างไม่มั่นใจและซ่อนตัวอยู่นอกประตู ถังซานยิ้มและกล่าว ไม่ได้เป็นอะไรข้าเพิ่งค้นพบสิ่งใหม่ๆอีกครั้งไปทานอาหารเช้ากันเถอะ แม้ว่าทั้งห้าคนจะอาศัยอยู่บ้านของตัวเอง แต่พวกเขามักไปกินอาหารที่บ้านของวู่ปิงจิง และทักษะการทำอาหารของอาจารย์ก็ไม่เลว แน่นอนว่านี่คือการรับรู้ของคนอื่นๆ แต่สำหรับถังซานนะหรือ ถังซานไม่มีเวลาทำอาหารและเขาก็ไม่ได้ใส่ใจการทำอาหารมากขนาดนั้น มิฉะนั้นในแง่การทำอาหารเขามีประสบการณ์มากมายในชีวิตก่อนหน้านี้ และเขาก็มีพวกพ้องที่เป็นเทพแห่งอาหารอีกด้วย เมื่อไปถึงที่บ้านของวู่ปิงจิง ออร่าการเปลี่ยนไลเกอร์ของถังซานได้ลดลงอย่างสมบูรณ์ และอีกสามคนไม่ได้สังเกตเห็น ความเปลี่ยนแปลงอีกประการหนึ่งคือในสายตาของวู่ปิงจิงและทั้งสามคนเมื่อมองมาที่ถังซานได้เปลี่ยนไปจากเดิมแล้ว หลังจากการต่อสู้แบบทีมครั้งสุดท้ายในสนามกีฬาพวกเขามีความเข้าใจใหม่เกี่ยวกับถังซาน แม้ว่าพวกเขาจะรู้ว่าถังซานแข็งแกร่งมากอยู่ก่อนแล้ว แต่พวกเขาไม่คิดว่าถังซานจะแข็งแกร่งขนาดนี้ ถังซานดูเหมือนจะโตขึ้นและแข็งแรงขึ้น ส่วนสูงของเขาเกือบจะเท่ากับวู่ปิงจิง เกรงว่าผู้ที่ดูการต่อสู้ในสนามกีฬาขนาดใหญ่รวมทั้งคู่ต่อสู้ที่พ่ายแพ้ของถังซาน จะคาดไม่ถึงว่าชูร่าผู้ทรงพลังในสายตาของพวกเขาจะกลายเป็นแค่เด็ก ใช่ตอนนี้ถังซานอายุเพียง 14 ปีเท่านั้น ซึ่งอายุน้อยที่สุดในทีมเช็ค ถ้าไม่รู้อายุของถังซานมาก่อนแม้แต่วู่ปิงจิงและสมาชิกคนอื่นๆในทีมก็อาจคิดไม่ถึงเช่นกัน ในวันนั้นถังซานแยกอสูรไลเกอร์ดาบเทวะและต่อสู้แบบตัวต่อตัวกับมัน จากนั้นพวกเขาก็เข้าใจว่าทำไมถังซานจึงมั่นใจมากในการนำพวกเขาเข้าร่วมในการต่อสู้แบบทีมนี้ แม้แต่อสูรไลเกอร์ดาบเทวะที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดที่ต่ำกว่าระดับเทพ ถังซานก็ยังสามารถเอาชนะมันได้ นั่นหมายความว่าอย่างไร ในโรงเรียนกู้คืนนอกจากอาจารย์สองคนที่อยู่ในระดับเทพแล้ว เกรงว่าความแข็งแกร่งของอาจารย์ที่เหลือจะน้อยกว่าถังซานด้วยซ้ำ แม้ว่าจะมีฐานการฝึกฝนระดับ 8 แต่กลับมีประสิทธิภาพการต่อสู้ของจุดสูงสุดระดับ 9 นี่มันช่างน่ากลัวจริงๆ ไม่ใช่ว่าในใจของพวกเขาไม่สงสัยว่าถังซานทำได้อย่างไร แต่ทุกสิ่งที่ถังซานทำคือการทำให้พวกเขาดีขึ้นและทำงานหนักเพื่อมนุษยชาติที่เพิ่มขึ้น ในช่วง2 ปีที่ผ่านมาแม้จะมีข้อสงสัยพวกเขาก็ทำได้เพียงซ่อนไว้เท่านั้น พวกเขาเต็มใจที่จะเชื่อว่าพวกพ้องของพวกเขาเป็นอัจฉริยะที่ไม่มีใครเทียบได้เพียงเท่านั้น ในเวลานี้อาจกล่าวได้ว่าหลังจากถังซานเอาชนะอสูรไลเกอร์ดาบเทวะ เขาก็ได้พัฒนาไปอีกก้าวหนึ่งในระยะเวลาเพียงไม่กี่วันเท่านั้น ซึ่งน่าเหลือเชื่อจริงๆ